ช่วงนี้วงการเพลงไม่มีอะไรนิ่ง มีเพลงรสชาติใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆล่าสุด นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำปลุกกระแสลูกทุ่งแท้ ในทีมลูกทุ่งอินดี้สี่ภาคประเดิมลงใต้ ถ่าย เอ็ม วี ไม่ลืมโนราให้ยอดของท่อม ไหทองคำ ถ่ายทอดอารมณ์ นายห้างไหเผยว่าผมเจอยอดของท่อม เขาทรงดี เสียงดีหล่อ ไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ อายุ สิบแปด ปีคนกระบี่ก็ลงตัวเลย กำลังทำโปรเจกต์ลูกทุ่งอินดี้สี่ภาค ซึ่งเพลงไม่ลืมโนรา วิทย์ มหาชน ที่แต่งโนบารา โนราให้บิวกัลยาณีร้องก็ได้เขียนเพลงนี้ เรียบเรียง ก็มากใบเตย ไปถ่ายทำ เอ็ม วี ที่พุนพิน สุราษฎร์ธานี และจังหวัดกระบี่ ได้น้องฟ้าใสไหทองคำ โอลีฟมาเล่น เอ็ม วี ครับ ก็ถือว่า สิบเจ็ด ปีรีเทิร์น โนบารา โนราของบิวกัลยาณี ในเวอร์ชั่นของยอดอมคือไหทองคำ เจาะลูกทุ่งใต้ ยอดของทอมคือนักร้องใต้เบอร์แรกของไหทองคำ เพลงไม่ลืมโนราออกลูกทุ่งมากกว่าอินดี้ ลงใต้หนนี้ก็ได้ตั๊กกิตติศักดิ์ร่วมเป็นโคโปรดิวเซอร์กับวิทย์มหาชน ยังดูแลท่าเต้น choreograph เส้นเรื่องวอยโปรเจกต์นี้ผมปักธงเพลงใต้ก่อน ให้ลูกทุ่งกลับมาคึกคัก ต่อไปจะทำสามช่าภาคกลางแบบแตรวง ประมาณสามช่าบทดิสโก้ประมาณนั้นครับ แต่ฝากลูกทุ่งปักใต้กับเพลง ไม่ลืมโนราของยอด คองท่อม ไหทองคำก่อน ปล่อยห้าสอคอนี้บอกกระแสลูกทุ่งแท้แต่แนวใหม่ ร่วมสมัยกำลังมา ไม่ลืมโนราของยอดของท่อมจะพิสูจน์โปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายของไหทองคำ อย่างแน่นอนข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับ